คุณจะกลายเป็นพยานชีวิตที่ดีของพระเยซู โดยการให้อภัยคนที่ทำร้ายคุณ คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม การให้อภัยที่ไม่สิ้นสุด มัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อ สามสิบสาม เอ็งควรจะเมตตาเพื่อนทาสด้วยกัน เหมือนเราเมตตาเอ็งไม่ใช่หรือ อ่านเพิ่มเติม มัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบห้า
เปโตรถามพระเยซูว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ควรยกโทษให้พี่น้องที่ทำผิดต่อข้าพระองค์สักกี่ครั้ง ถึงเจ็ดครั้งเชียวหรือ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบเอ็ด ท่านกำลังรู้สึกว่าการที่ให้อภัยพี่น้องเจ็ดครั้งในหนึ่งวัน เป็นเรื่องที่มากแล้ว แต่พระเยซูตรัสว่าเราควรให้อภัย สี่ร้อยเก้าสิบ ครั้งในหนึ่งวัน จริงอยู่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คนหนึ่งจะกระทำผิดต่อคุณ สี่ร้อยเก้าสิบ ครั้งในหนึ่งวัน แท้จริงแล้ว พระเยซูกำลังจะสื่อสารว่าเราควรให้อภัยอย่างไม่จำกัด เมื่อมีผู้กระทำผิดต่อเราหรือโดนทำร้าย หลายครั้งเราเก็บความบาดหมางไว้ ในพันธสัญญาเดิมมีกฎหมายว่า ตาแทนตาฟันแทนฟัน ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมอพยพบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้าจนกว่าการจ่ายราคาของการกระทำผิดจะได้ถูกจ่าย ผู้คนจะไม่ได้ให้อภัยอย่างง่ายๆ อย่างไรก็ตาม พระเจ้าได้จัดการจ่ายราคาแห่งการละเมิด และการกระทำผิดของเราทุกอย่าง โดยการที่ให้ความบาปตกอยู่ที่พระผู้ช่วยให้รอดเพียงผู้เดียว ผู้ทรงพิพากษาในโลกนี้ พระเจ้าให้อภัยเรา และต้องการให้เราให้อภัยผู้อื่น พระองค์ตายเพื่อบาปของทุกคน ให้อภัย แม้เราเป็นคนบาปอยู่และเราควรกระทำอย่างนั้นเช่นกัน ใจความสำคัญของบทนี้คือ ถ้าใครทำผิดต่อเรา เราควรระลึกถึงพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และตอบสนองอย่างที่พระองค์ทรงกระทำ หนี้ต่างๆไม่สำคัญเมื่อเทียบกับหนี้ที่พระองค์ได้ให้อภัยเรา เพราะฉะนั้นเราควรเห็นแก่ผู้อื่นอย่างที่ทรงกระทำกับเรา คุณได้รับการอภัยอย่างไม่สิ้นสุดจากพระเจ้าโดยทางพระโลหิตพระเยซู วันนี้ให้ความจริงตระหนักในใจเรา ถ้าใครทำให้คุณโกรธหรือเจ็บปวด ความจริงนี้จะทำให้คุณให้อภัยเขาอย่างรวดเร็ว นี่เป็นวิธีที่สำคัญวิธีหนึ่งที่คุณจะเติบโตขึ้นในพระเจ้า และคุณจะกลายเป็นพยานชีวิตที่ดีของพระเยซู โดยการให้อภัยคนที่ทำร้ายคุณ จงให้ความรักพระเยซูเข้ามาในคุณ และส่งต่อให้พวกเขา
เราได้รับการอภัยอย่างไม่สิ้นสุดจากพระเจ้าโดยทางพระโลหิตของพระเยซู เราจึงให้อภัยต่อผู้ที่ทำผิดต่อเราได้อย่างรวดเร็ว
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐานเผื่อคนที่ทำร้ายลูก ลูกขอให้อภัยคนเหล่านั้น และขอรับความรักของพระเยซู เพื่อลูกจะรักคนเหล่านั้นได้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน